สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่ยังอยู่กับรายการสนุกอังกฤษกับครูเควินและครูเอมม่านะคะ ครูเอมม่ากลับมาแล้วค่ะ
และครูเคลวินครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ EP หก ของเรานะครับ หลังจาก EP ห้า ที่เราได้สนุกกับรูปทรงต่างๆ รอบตัวกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเพื่อนตัวน้อยใหญ่ในโลกของสัตว์กันครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ ซึ่งเป็นหัวข้อที่เด็กๆชื่นชอบและตื่นเต้นเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้าน สัตว์ในฟาร์ม หรือสัตว์ป่าในหนังสือภาพ ล้วนเป็นสิ่งที่กระตุ้นความสนใจของลูกน้อยได้เป็นอย่างดีค่ะ
การเรียนรู้เรื่องสัตว์ไม่ได้เป็นแค่การจำชื่อนะครับ คุณพ่อคุณแม่ แต่ยังช่วยพัฒนาทักษะการสังเกต การจำแนกประเภท การเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัว และยังเป็นโอกาสที่ดีในการสอนเรื่องความเมตตาต่อสัตว์อีกด้วยครับ ที่สำคัญคือ ลูกๆจะสนุกกับการเลียนเสียงสัตว์ และทำท่าทางตามแน่นอนครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ
เอาละค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ เรามาเริ่มต้นด้วยชื่อสัตว์ที่ลูกๆจะเห็น และคุ้นเคยกันดีนะคะ
คำแรกคือ dog ครับ แปลว่า สุนัข หรือหมา ออกเสียง dog สั้นๆ ชัดๆ นะครับ dog และอีกครั้งนะครับ dog
ต่อด้วย cat ค่ะ แปลว่า แมว ออกเสียง cat สั้นๆ กระชับนะคะ cat และอีกครั้งค่ะ cat
ถัดมาคือ bird ครับ แปลว่า นก คำนี้ออกเสียง bird โดยมีเสียงรอเบาๆ และเสียงดอท้ายคำนะครับ bird ครูเควินจะออกเสียงให้ฟังนะครับ bird และอีกครั้งครับ bird
ต่อไปคือ fish ค่ะ แปลว่า ปลา ออกเสียง fish โดยมีเสียง sh ที่ท้ายคำเหมือนเรากำลังบอกให้เงียบๆนะคะ fish และอีกครั้งค่ะ fish
และสุดท้ายสำหรับชุดสัตว์เลี้ยงคือ rabbit ครับ แปลว่า กระต่าย ออกเสียง rabbit โดยเน้นพยางค์แรกนะครับ rabbit และอีกครั้งครับ rabbit
เยี่ยมมากค่ะ ทีนี้เรามาทบทวนชื่อสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ พร้อมกันอีกครั้งนะคะ dog dog สุนัข cat cat แมว bird bird นก fish fish ปลา และ rabbit rabbit กระต่ายค่ะ
เอาละครับ เรามาต่อกันที่สัตว์ในฟาร์ม หรือสัตว์ที่ลูกๆ อาจจะเคยเห็นในหนังสือภาพหรือสวนสัตว์นะครับ
เริ่มต้นด้วย cow ค่ะ แปลว่าวัว ออกเสียง cow ลากเสียงอาวยาวนิดหนึ่งนะคะ cow และอีกครั้งค่ะ Cow.
ถัดมาคือ pig ครับ แปลว่า หมู ออกเสียง pig สั้นๆ ชัดๆ นะครับ pig และอีกครั้งครับ pig
ถัดมาคือ duck ค่ะ แปลว่าเป็ด ออกเสียง duck สั้นๆ กระชับนะคะ duck และอีกครั้งค่ะ duck
ต่อไปคือ sheep ครับ แปลว่า แกะ ออกเสียง sheep ลากเสียง e ยาวนิดนึงนะครับ sheep และอีกครั้งครับ sheep
และสุดท้ายสำหรับชุดสัตว์ในฟาร์มคือ horse ค่ะ แปลว่าม้า ออกเสียง horse โดยมีเสียงรอเบาๆ และเสียงสอ ท้ายคำนะคะ horse และอีกครั้งค่ะ horse
คุณพ่อคุณแม่ครับ การสอนคำศัพท์สัตว์ต่างๆ นี้มีประสิทธิภาพมากเมื่อใช้ควบคู่กับการชี้ไปที่รูปภาพของสัตว์นั้นๆ ในหนังสือ นิทาน หรือการ์ตูนครับ หรือถ้ามีโอกาสพาลูกไปสวนสัตว์หรือฟาร์ม ก็จะยิ่งเป็นประสบการณ์ตรงที่ยอดเยี่ยมครับ การเลียนเสียงสัตว์และทำท่าทางตามก็จะช่วยให้ลูกจำได้ดีมากขึ้นครับ
และสิ่งที่จะช่วยให้การเรียนรู้คำศัพท์สัตว์เหล่านี้สนุกและจดจำได้ดียิ่งขึ้นไปอีก นั่นก็คือ เพลงค่ะ เพลงเป็นเครื่องมือวิเศษที่ช่วยให้เด็กๆ ซึมซับภาษา และจดจำคำศัพท์ได้โดยธรรมชาติ โดยเฉพาะเพลงที่เกี่ยวกับสัตว์ และเสียงร้องของพวกมันค่ะ จังหวะและทำนองจะช่วยให้คำศัพท์ฝังแน่นในความทรงจำของเด็กๆ และช่วยพัฒนาทักษะทางภาษา และพัฒนาการด้านการรับรู้ควบคู่กันไปค่ะ
เพลงที่เราจะแนะนำวันนี้คือ เพลงยอดนิยมที่เด็กๆ ทั่วโลกชื่นชอบครับ นั่นก็คือเพลง Old MacDonald Had a Farm ครับ เพลงนี้ไม่เพียงแต่สนุกสนาน แต่ยังช่วยให้ลูกได้เรียนรู้ชื่อสัตว์และเสียงร้องของมันเป็นภาษาอังกฤษด้วยครับ
ครูเอมม่าและครูเควินจะร้องเพลงนี้ให้ฟังช้าๆก่อนนะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทำความเข้าใจเนื้อเพลง และท่าทางง่ายๆไปพร้อมกัน ลองฟังนะคะ Old MacDonald had a farm. E I E I O. And on his farm he had a dog. E I E I O. With a woof woof here and a woof woof there. Here a wolf, there a wolf, everywhere a woof woof. Old MacDonald had a farm. E I E I O.
เป็นเพลงที่น่ารักและช่วยให้ลูกจำชื่อสัตว์และเสียงร้องได้ดีมากๆเลยใช่ไหมครับ คุณพ่อคุณแม่สามารถเปลี่ยนชื่อสัตว์ในเพลงไปเรื่อยๆ ได้เลยนะครับ เช่น เปลี่ยนจาก dog เป็น cat แล้วเปลี่ยนเสียงร้องเป็นเมียวเมียว การทำท่าทางเลียนแบบสัตว์และเลียนเสียงร้องก็จะยิ่งช่วยให้ลูกเข้าใจและสนุกกับการเรียนรู้มากขึ้นครับ
นอกจากเพลงแล้ว คุณพ่อคุณแม่ยังสามารถนำคำศัพท์เหล่านี้ไปใช้ในกิจวัตรประจำวันง่าย ๆ ได้ด้วยนะคะ เช่น เมื่อเห็นสัตว์เลี้ยงในบ้าน Look, it's a dog. The cat is sleeping.
หรือเมื่ออ่านนิทานภาพเกี่ยวกับสัตว์ What animal is this? It's a cow. What sound does a duck make? การพูดซ้ำๆในสถานการณ์จริง จะช่วยให้ลูกเข้าใจและจดจำได้ดีขึ้นค่ะ
หรือจะเป็นกิจกรรมเกมทายสัตว์ Guess the Animal ก็สนุกและง่ายครับ คุณพ่อคุณแม่ทำเสียงสัตว์ หรือทำท่าทางเลียนแบบสัตว์ แล้วให้ลูกทายว่าคือสัตว์อะไรเป็นภาษาอังกฤษ หรือจะสลับกันให้ลูกทำเสียง แล้วคุณพ่อคุณแม่ทายก็ได้ครับ เกมนี้ช่วยทบทวนคำศัพท์สัตว์และฝึกการฟังของลูกได้ดีเยี่ยมเลยครับ
และเรายังสามารถเพิ่มความท้าทายด้วยเกมที่ชื่อว่า Animal Charades นะคะ วิธีการเล่นก็คือ คุณพ่อคุณแม่เขียนชื่อสัตว์ลงในกระดาษเล็กๆ แล้วให้ลูกหยิบขึ้นมาหนึ่งใบ แล้วทำท่าทางเลียนแบบสัตว์นั้นๆ โดยไม่ส่งเสียง แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ทายค่ะ เกมนี้จะช่วยฝึกทักษะการแสดงออก การจำแนกสัตว์ และทบทวนคำศัพท์ไปในตัวได้อย่างสนุกสนานเลยค่ะ
สิ่งสำคัญอีกอย่างในการสอนคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์คือ การสอนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องควบคู่กันไป เช่น big แปลว่า ใหญ่ และ small แปลว่า เล็ก เพื่อให้ลูกเห็นภาพความแตกต่างของขนาดของสัตว์ต่างๆ ครับ เช่น An elephant is big. A mouse is small.
คุณพ่อคุณแม่คะ การเรียนรู้ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กเล็ก เป็นการเดินทางที่ต้องใช้ความรัก ความเข้าใจ และความอดทนค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าลูกจะพูดได้เร็วแค่ไหน หรือออกเสียงถูกต้องทุกคำในทันที
ใช่ครับ เป้าหมายหลักคือการสร้างความคุ้นเคยและทัศนคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ การที่ลูกได้ยินบ่อยๆ การได้เล่นสนุกๆ และการเห็นคุณพ่อคุณแม่มีความสุขกับการสอน จะเป็นแรงกระตุ้นที่ดีที่สุดสำหรับลูกครับ ถ้าลูกยังไม่ออกเสียงตาม ไม่ต้องบังคับนะครับ แค่พูดซ้ำๆให้เป็นตัวอย่างก็พอครับ การเรียนรู้ภาษาของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
หากลูกพูดผิดหรือสลับภาษาไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่จำเป็นต้องแก้ไขทันที หรือบอกว่าผิด ให้คุณพ่อคุณแม่พูดประโยค หรือคำที่ถูกต้องซ้ำไปช้าๆ เป็นการให้ตัวอย่างที่ถูกต้องแทนการตำหนิค่ะ และการที่ลูกใช้ทั้งสองภาษาในประโยคเดียวกัน เป็นเรื่องปกติของการเรียนรู้สองภาษาและ จะค่อยๆ แยกแยะได้เองเมื่อได้รับข้อมูลที่เพียงพอค่ะ
เราสามารถสร้างบรรยากาศภาษาอังกฤษที่บ้านได้ง่าย ๆ ไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษตลอดเวลานะครับ แค่วันละ ห้าถึงสิบ นาทีอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้คำศัพท์ที่เราเรียนไปวันนี้ หรือจะเปิดเพลงภาษาอังกฤษสำหรับเด็กง่ายๆ เช่น ช่อง YouTube อย่าง Super Simple Songs Little Baby Bum หรือ Cocomelon ที่มีเพลงเกี่ยวกับสัตว์ หรืออ่านนิทานภาพภาษาอังกฤษสั้นๆ เกี่ยวกับสัตว์ เช่น หนังสือ Brown Bear Brown Bear What Do You See by Bill Martin Junior หรือ Dear Zoo by Rod Campbell ก็เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเพิ่มการสัมผัสภาษาให้กับลูกครับ
หากคุณพ่อคุณแม่มีคำถามเพิ่มเติม หรือประสบปัญหาในการนำไปใช้ ไม่แน่ใจว่าลูกควรจะพูดได้เมื่อไหร่ หรือควรจะสอนอย่างไรดี สามารถปรึกษาครูเอมม่าและครูเควินได้เสมอค่ะ เราจะอยู่เคียงข้างคุณในทุกย่างก้าวค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ คุณพ่อคุณแม่สำหรับ EP หก ของเราในวันนี้ หวังว่าเทคนิคและเพลงสนุกๆ จะเป็นประโยชน์และช่วยให้ลูกๆ สนุกกับการเรียนรู้เรื่องสัตว์ต่างๆ นะครับ
วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์สัตว์ต่างๆ ที่ใช้บ่อย ทั้ง dog cat bird fish rabbit cow pig duck sheep และ horse นะคะ รวมทั้งเพลง Old MacDonald Had a Farm ที่จะช่วยให้ลูกจดจำได้ง่ายขึ้นค่ะ
อย่าลืมนำเทคนิคเหล่านี้ไปฝึกฝน และสร้างกิจกรรมสนุกๆ กับลูกๆ อย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้ด้วยความสุข และไม่ถูกกดดันครับ
สำหรับตอนหน้า ครูเอมม่าและครูเควิน จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปรู้จักกับผลไม้ต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ รับรองว่ามีกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ครูเควินและครูเอมม่าต้องขอลาไปก่อนนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ Goodbye everyone.
See you next time.